พรีวิวก่อนเกมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดพบกับไบรท์ตัน เป็นไงผมไปฟังนะครับ
Yeah. Yeah.
สวัสดีครับ และตอนนี้คุณกำลังดูช่องเด็กเชียร์บอลกับผมเสมอครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดผลงานไม่น่าพอใจอย่างมาก กับการที่แพ้ 2 นัดจาก 4 นัดกับการเล่นในฤดูกาลนี้ ฝั่งไบรท์ตันฟอร์มน่าประทับใจอย่างยิ่ง กับการยิงถล่มประตูคู่แข่งเป็นว่าเล่น ชนิดที่หลังผ่าน 4 เกมมา พวกเขากลายเป็นทีมที่ทำประตูได้มากที่สุด ผลงาน 5 นัดหลังที่ทั้งคู่พบกัน แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดชนะ 2 ไบรท์ตันชนะ 3 ครับ ความพร้อมก่อนเกมของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ทีมของเอริกเทนฮากยังคงประสบปัญหากับนักเตะบาดเจ็บหลายราย ทั้ง อามัด ตาโอเร่ คอบบี้ ไมนู ไทโร มาราเซีย ลาเฟล วาราน และลุค ชอครับ ขณะที่เมสัน เมาท์ โซเฟียน อัมราบัต และลิซันโด มาร์ติเนส ยังต้องรอลุ้นผ่านความฟิตก่อนเกมก่อนจะเริ่มอีกครั้ง ความพร้อมก่อนเกมของไบรท์ตัน ทีมของโรเบโต เดซาบี้ ยังคงต้องรอผ่านบททดสอบความฟิตก่อนเกมจะเริ่มอีกครั้งของแดนนี่ เวลเบก และอีแวน ฟอร์กูสัน แม้เกมนี้จะได้กลับมาเล่นในโอลด์แทฟฟอร์ด แต่ด้วยฟอร์มการเล่นแฟนๆแมนยูคงจะไม่ได้รู้สึกอุ่นใจมากนัก โดยเฉพาะการต้องมาเจอเกมรุกอันดุดันของไบรท์ตัน ทำให้ทีมเยือนดูดีกว่า และมีโอกาสมากกว่าที่จะบุกมาเก็บ 3 แต้มกลับไป แม้ว่าคู่แข่งจะเป็นทีมยักษ์ใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก็ตาม พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับคนที่กดแล้วก็ขอบคุณครับ